ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ซีลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนล พบกันวันพุธ ที่ 10 นะครับกันยายนนะครับ2568 นะครับ เราก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับวัน แสดงมุทิตาจิตหลวงปู่สุขยโสธโลวันเกิดนะครับ15 กันยา นะครับของทุกปีนะครับปีนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ศิษยานุศิษย์ลูกหลานญาติโยมนะครับก็มาร่วมกัน แสดงมุทิตาจิตนะครับ จัด งานนะครับบำเพ็ญกุศล นะครับ และ พร้อมนะครับยัง มี พิธีพุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคลต่างๆนะครับเนาะ ครับ ครับก็ฝากไปยังพ่อพ่อแม่ FC นะครับลาวอิงสาวน้อยเพชรแพง FC ช่องทรงชาแนลนะครับเนาะ และอีกหลายๆช่องนะครับ ครับ มีเวลานะครับก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับหลวงปู่สุขนะครับในวันที่15 กันยานี้นะครับที่วัดแสนสุขสันติธรรมอำเภอหนองบุญมากนะครับเนาะ ที่หลวงปู่จำพรรษาอยู่นะครับเนาะ ก็จะมีเจ้าภาพโรงทานนะครับมากมายนะครับ มาร่วมนะครับโรงทานนะครับท่านใดที่จะร่วมโรงทานก็เรียนเชิญนะครับเนาะ มีสถานที่นะครับจัดไว้รอ นะครับเนาะ อนุโมทนาครับกับทุกท่านด้วยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับเนาะ เป็นยังไงพี่น้องได้ดูคลิปไลฟ์สด นะครับของลาวอิงพวก การชัยพี่การชัยนะครับธนาดลเครือสมบ่ เป็นยังไง มาไล่เปิดวงนีลา19 20 11 ล้านแตกแล้วเนาะมาขึ้น พ่อใหญ่การชัยบอก ขอใบแบ่งแลก ทำอะไร1 ล้านนะ ลามีใบ20 <laughs> มีใบ20แต่เอ่ยปากออกมา เอ่ยปากออกมา21ว่าสิ แต่ว่าเลขใบแบ่ง20นะครับเนาะ มัน471เด้อพี่น้องเนาะ เลขใบแบ่ง471แล้วแต่โชคหมานไผเด้อ8471เนาะเลขท้ายใบแบ่ง20 ส่วน ใบแบ่งพันนะครับที่ ลาวอิงให้ก่อนหน้านี้นะครับ4929เนาะ4929นี่ที่ไปหัวหินนะครับเนาะ เอา แล้วแต่โชคแต่หมานเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่ก็ ผมก็ลงคลิปไปนะครับหลวงปู่เจิมรถ ป้ายแดงนะครับเนาะ1891เอาฝากดูคลิป ย้อนหลังให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ย้อนกลับไปชมย้อนกลับไปชมเนาะ1 ล้านแตกแล้วมาลัยเปิดวงลาอุ๋งอิงวสันปาด FC พลังเงียบนะครับเนาะบ่แผ่วบ่แผ่ว นะครับ คันบ่หยุดก็สิไปต่ออีกเดียวเนาะ คันบ่หยุด1 ล้านก็จะไปต่ออีกเดี๋ยวพลังเงียบก็จะถึงวันแสดงนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย สำหรับกลุ่มปิดต่างๆนะครับก็ทักไปที่เพจสาวน้อยนะครับเนาะราคานะครับอยู่ตามนั้นแหละ แอดมินรออยู่ครับ ฝากด้วยครับ คายอ้อนะครับคายอ้อก็39 บาททั่วประเทศเอาไปเบิ่งไปชม ครับ โอ้ยมือนี้วันพุธอีกแล้วมือนี้วันพุธอีกแล้วต่างประเทศต่างประเทศ ไผสิหมันก็ ให้หมานเด้อพี่น้องเด้อเอา เบิ่ง คลิปวิดีโอผมย้อนหลังเอา ตลอดจน ใบแบ่ง ลาอุ๋งอิง เอาให้โชคให้หมาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ19 20ส่วน19นั้นทั้งสองวงเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่จะกระทบไหล นะครับศิลปิน หมอรำนะครับเนาะ พ่อแม่จะไปนั่งโต๊ะทานอาหาร แบบใกล้ชิด นะครับเนาะ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลุ่มปิดนะครับก็ทักไป ส่วนวันที่ 11 ตุลาคม นะครับ
โอ้ธรรมดาแล้ว
หลังออกพรรษานะครับเนาะ
เรา เกิดไม่ได้
เปิดวง
ธรรมดา
สาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องเอา
ว่ากันดอก
ติดตามเพจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือบอสโจนะครับยมนินทร์นะครับผู้บริหาร
แรง
นะครับติดตามไว้
นี่ตกแรงทีเดียวก่อน
จะได้ไม่พลาด กลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะเอา
เดียว
สนับสนุน สนับสนุนสนับสนุน นะครับเนาะทีมงาน
ทำ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะ
ก็นาน แรงนานฝนตกดูเป็นยัง
นี่บอสโจก็ได้นักเขียน บทนะครับเนาะคายอ้อสองนี่ ก็ จะมี
ยาข้างปวด
คายอ้อสองแน่นอนเนาะครับเนาะเอาคอยติดตามนะครับว่าจะ
ไม่มีน้ำ เรื่อง3 วันนี่วะ
เสร็จช่วงไหนอะไรยังไงถ่ายทำอะไรยังไงนะครับเนาะ
มาวัด
เอา
ฉีดยาเขา
ตัวนี้ก็ไป
เป็นเลยขีดหกนางยามตกไม่ได้ขีดเลย
อุดหนุน คายอ้อหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ราคาก็ลดลงมาโอ้
ว่าฉีด
ไผก็เขาเบิ้งได้เนาะ39 บาทเอา
ไปฉีดตอนเย็นตอน3 โมงก็กลับบ้าน ฉีดยาบ้านนี่3 โมงกลับบ้าน ปู่เอ้ยผม หว่านปุ๋ยมันนี่เด้อ นี่วันนี้ก็ว่าจะไปฉีดยา
แสดงความยินดีแสดงความยินดีนะครับเนาะ กับ
ผมจะว่าวันนั้น
มาลัย เปิดวงลาอุ๋งอิงเนาะ1 ล้านแตกแล้วพี่น้องเนาะเมื่อวานเมื่อคืนนี้เนาะโอ้ พลังเงียบ ผู้บอยแม่ FC นะครับเนาะใหญ่การชัยนะครับทุกคนดีใจดีใจน้ำลาดีใจหมดทุกคนแหละเนาะ ทีม สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพื่อโชว์ก็ได้กัน
บ้าน วันจันทร์เก่า เก่าไม่ใช่นี่
ทั่วหน้าเนาะครับนอกจากพลังเงียบ
เออเอาวัน
หลังจาก
ปู่ให้ดีนะ
ช่วง วันก่อนนู้นนะครับก็ไปส่ง ครูเอนะครับไปสู่สุคติสู่สวงสวรรค์แล้วนะครับเนาะ
นั่นเดี๋ยววัน เออ
หลังจาก
บ้านนี่ออก15นี่
เสียใจกันมาแล้วนะครับเนาะเอา
นี่
ต่อไปก็จะมีแต่
ออกหมดเลยเนาะ
ดีใจนะครับเนาะกับ
แต่ที่ออกซอยเลขใหญ่ก็นี่ก่อนเด่น
คิวงานกับการแสดงกับ ผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงลาอุ๋งอิงเนาะครับเนาะอ้าวฝากกดติดตามเด้อ
ออกเก่าหก
ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
ไปไหนนี่อยู่บ้านนี่
อย่าข้ามโฆษณาเด้อเบิ่งคลิปเก่าๆให้แน่ครับเอาขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงสบายดีสวัสดีครับ